สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับ ผมอ้ำนะครับพี่น้องจากช่องอ้ำเมนูอีสานแอนด์ มิวสิกนะครับสำหรับผู้ใดนะครับที่เพิ่งเข้ามาเบิ่งเนาะพี่น้องก็ ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเป็น EP 2นะครับเดี๋ยวผมสิมาต่อนะครับ การเล่นนะครับไล่ลำเพลินนะครับเปิดหัวไล่แฮแล้วก็เข้าลำเพลินนะครับ จากเล่นอยู่กีตาร์โปร่งนะครับผม คือเก่านะครับผมสิ อยู่คีย์ A minor นะครับผม A minor สิมาต่อจาก EP แรกนะมันสิเรียนตื้อๆ บ่ค่อยเห็นเลยต่ออีกกันนะ EP แรกมันสิเรียนฮอดนี้นะครับอันน่ะที่ผมลงไป ล่าสุดนะครับนะตึงตึงตึง ตึงตึง แล้วผมสิมาต่อนะครับ ต่อตึงตึง ตึงตึงตึง ตึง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  ตึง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  เอาฮอดซ้ำนี้พอนะครับอันสำหรับ EP 2นะครับ เพราะว่ามัน อันห้องนี้มันสีผมว่ามันน่าจะยากอยู่นะครับยากสำหรับมือใหม่นะครับปวดมือแน่นอนครับผม เอาใจซอยนะครับผมค่อยๆฝึกไปเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับผม หลังจากที่ ต่อจากหมองนี้นะครับ แล้วก็สิตึง เล่นสองรอบนะครับ ตึงตึง ตึงตึงตึงสาย C ครับผม สาย C 2ที่7นะครับกับ สาย3นะครับช่องที่5นะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งมือผมนะครับนิ้วสี่นะครับผมสิ ทาบไว้นะครับผมทาบ ไว้ นี่นะครับ3สายนี้เลยนะครับผม ทาบตายเลย ทาบแบบติดเลยนะครับผมเพราะว่าส่วนมากนี่มันสิจังได๋ล่ะเฮาสิได้มาใส่นี่นะครับ นิ้วนางกับนิ้วก้อยนะครับแล้วแต่ความถนัดนะครับลางคนก็นิ้วกลางกับนิ้วนางอะไรนะครับแต่ว่านี่ครับเฮาสิมาใส่ทาง พี่วัน มือที่เฮาจับปิกนะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งมือผมนะครับ ผมสิบ่ขยับเลยนะครับนิ้วชี้มันสิ ตึง ตึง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  เห็นไหมครับนิ้วชี้ผมแทบสิบ่ได้ไปไสเลยนะครับบ่ได้ดิ้นเลยนะครับ เฮาทาไว้เลยนะครับผมแต่ว่าเฮาสิมานี่ครับ มือนิ้วที่เฮาจับปิกนี่ เดี๋ยวเบิ่งช้าๆนะครับผมอาจสิบ่ได้บอกสุสองสุสองนะครับแต่ว่าผมสิเล่นให้เบิ่งช้าๆนะครับผม อันนี้ช่องที่เกียรตินะครับนี่คีย์ A นะครับผมเล่นอยู่ เฟสที่5นะครับผม หากับ ช่องที่5กับช่องที่7นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้เบิ่งช้าๆนะครับผมตึง ตึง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  ต้องรับมือใหม่นะครับปวดมือแน่นอนนะครับผม แต่ขนาดผมก็ยังปวดเลยนะครับผมก็บ่ค่อยได้เล่นคือกันนะครับผม ก็มาเฮ็ดคลิปสอนนะครับก็บ่ค่อยได้เล่นปานใดนะครับผม ปวดมืออยู่แล้วนะครับผม ต่อกันเลยนะครับผมตึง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  ตึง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  นี่นะครับผมอันนี้ช้าที่สุดเลยนะครับชัดเจนนะครับผม ตึงตึงตึง ตึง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  ผมสิลงท่อนต่อไปได้ครับหลังจากนี้ตึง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  ตึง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  ตึง สำหรับหมองนี้นะครับ นิ้วซี่นะครับอย่าลืมนะครับทาบไว้เลยนะครับผมบ่ต้องดิ้นไปไสนะครับ เขาเล่นเอาแค่นิ้วนางนะครับนิ้วนางก็นิ้วกลางนี่นะครับผม นี่ครับสังเกตเบิ่งมือที่ผมจับปีกได้ครับผมสิเล่นน่ะมีสายใดเนี่ย คันน่ะไล่สองนะเดี๋ยวผมสิบอกว่าจับช่องไหนเนี่ยท่อนนี้นะครับมันอาจจะยากนะครับสำหรับมือใหม่ ก็ สาย C นะครับผมสาย C ช่องที่7นะครับตึงตึง ลงมาสาย2นะครับช่องที่5นะครับตึงตึง แล้วก็มาสาย3ช่องที่5นะครับ ตึง ตึงตึงตึง อธิบายอย่างสี่ผมก็งงเหมือนกันเบิ้งมือผมเอากันเลยกัน <laughs> ผมจะเรียนเนี่ยเบิ้งซาซาคักๆเลยนะครับเบิ้งมือของผมทั้งสองข้างนะครับ ว่ามันสิไปยังไงนะครับผม ตึงตึงตึง โอ้โหปวดมือกันผมก็ได้บ่ค่อยได้เล่นนะครับผม เดี๋ยวเอาใหม่นะครับเอาท่อนแรกกับท่อนที่2นะครับ มาเชื่อมต่อหากัน เล่นต่อกันนะครับผม หลังจากที่ตึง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  ตึง ตึงตึงตึง ตึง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  เล่นอย่างละสองรอบนะครับ ห้องนี้ก็สองรอบตึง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  ตึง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 รอบสุดท้ายรอบที่3นะครับเขา จังมาอ่านห้องนี้บัดตึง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  ท่านบ่เนาะคันบ่ท่านผมก็ต้องขออภัยนำเลยนะครับผม <laughs> คือบ่เข้าใจจังไดผมก็ต้องขออภัยนำนะครับผม หรือผมจังไดล่ะบอกอธิบายจังไดล่ะ พี่น้องบ่เข้าใจก็ต้องขออภัยนำนะครับ ผมสิ เฮ็ดให้เบิ่งซ่าๆนะครับซ่าสุดๆเลยครับนี่ โอเคแล้วก็ท่อนต่อไปนะครับ หลังจากที่มาตึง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  เอาแค่นี้พอนะครับคลิปนี้นะครับ ได้ละท่อนนังหันมัน ตึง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  แล้วก็ตึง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  อย่าลืมนะครับนิ้วสี่นะครับทาไว้เนี่ยนะครับผม ทาไว้บ่ต้องปล่อยนะครับสาย1กับสาย2สาย3นะครับแต่ว่าช่วงท่อนนี้เฮา มาทาไว้แต่สาย1กับสาย2กันเลยนะครับ ตึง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  ช่องที่8นะครับผมสายหนึ่งช่องที่8ช่วงสบายนี้ เอาไหมนะครับผม เดี๋ยวเริ่มจากท่อนหนึ่งนะครับท่อน2ท่อน3หลังจากที่ต่อ EP แรกนะครับผม เดี๋ยวลองเบิ่งนะครับพร้อมกันเดี๋ยวผมสิเรียนตาๆครับผม ตึงตึงตึง โอเคบ่ เข้าใจบ่เนาะ <laughs> มันก็เล่นได้สเกลนี่แหละครับสเกลนี่แหละ บ่ได้เล่นไปไสเลยนะครับผมวนกลับไปกลับมาจังซี่แหละพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับเอาฮอดนี้พอ เดี๋ยวผมสิเล่นอีกเบิ่ง ใหม่นะครับอีกรอบนึงซาๆนะครับเดี๋ยวผมสิเล่นรอบนึงซาๆแล้วก็อีกรอบนึงเร็วๆนะครับผม แล้วสิเล่นจากEP แรกเลยดีกว่า มันสิเล่นเป็น นี่นะครับผม เอาแค่นี้พอนะครับ EP 2หอดแค่นี้พอเดี๋ยว EP 3ก็สิต่อลงไปอีกนะครับ หอดตึ้งตึ้งตึ้ง มันก็สิเรียนไหลลงไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวผมก็สิ EP 3แล้วก็สิต่อไปอีกนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับก็มีเพียงแค่นี้นะครับพี่น้อง คันผู้ใดนะครับเข้ามาเบิ่งคลิปก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมนำนะพี่น้อง คันนะ บ่เข้าใจจังใดนะครับก็ซอยเม่นนะครับบอกนะครับว่าผมสอนจังใดนะครับสอนช้าสอนเร็วหรือสอนบ่เข้าใจผมสิได้ไปมาปรับปรุงนะครับผม หรือสอนบ่เข้าใจเลยจังซี่ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม เดี๋ยวพอกัน EP 3ครับผม